ไปมา
มาดูตอนเช้าๆกันนะคะ ต๊อกแต๊กไม่ได้ติดพี่วันดีไปหายายแล้ว เอ้ย ต๊อกแต๊ก เยอะมาเล่นทรายวะ ใครจะเล่นทรายนี่ ไปอยู่กับยายแล้ว โกนึงใหญ่เนาะ นะวันดีไปแก้เลยวันดี นี่ พี่วันดีออกไปอาบน้ำไปอยู่ข้างนอกนะคะ ยังสงสัยยาย ยายก็ยังไม่ได้ออก เข้าไปไหนแล้วนั่น
ไปเยอะละ เยอะ เยอะ เยอะ
อีกตัวออก อีกสองตัวออก อีกตัวไม่ได้ออก ไม่มีใครออกไปไหนเลย ออกไปไหนไม่ได้ ต้องรอคุณยายก่อนนะคะ ต๊อกแต๊ก โอ้ย จะไปไหนเนี่ย จะไปอยู่ข้างนอกกับเขาด้วยบ่ หึ อยู่ข้างนอกด้วยบ่ โอ้ย ของชอบนะคะ เล่นทรายอยู่ สามสาวออกมาเล่นทรายแล้วนะคะ สามสาว ยายจะเล่นทรายเป็นกับเขาไหมยายนะ พี่วันดี เอ้ย ถอย อย่าไปเล่นกองนู่นเด้อ เล่นอยู่แต่กองนี้ เราไม่ต้องเอาจอบเกลี่ยนะคะ เรามีคนเกลี่ยให้แล้ว เราไม่ต้องเอาจอบเกลี่ยทรายนะคะ เรามีตัวช่วยแล้ว เสียงออก ถอยยาย ไม่ต้องไปเล่นกองนั้น กองนั้นเอาไว้ให้นอน ต๊อกแต๊กไปทำอะไรนั่น หึ กินนมยายได้น่ะ เฮ้ย กินนมเหี่ยวๆ ยายทำไม ฮะ ต๊อกแต๊ก มา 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 ถอย ถอยมาเยอะ มาเด้อ มาเด้อ ดูรอยนะคะ รอยเท้าของช้าง เราไม่ต้องทำอะไรนะ ทีนี้เราไม่ต้องใช้จอบ เรามีคนช่วย เรามีคนช่วยเกลี่ยช่วยทำให้ทรายเป็นพื้นที่เรียบแล้วนะคะ ยายมานี่เยอะ นี่ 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 เอ๊ะ เอ๊ะ เละเลยนะคะ กองทรายที่ว่าดีๆ ตรงนี้ก็คือกลายเป็นเละแล้วนะคะ โอ้ จอบได้กี่ จอบ จอบยาย แล้วไปยืนจุ่มๆอะไรอยู่ตรงนั้น ต๊อกแต๊ก ตัวติดกันยังกะตังเมเลยนะคะ ตอนนี้คือหลานๆติดยายกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่ายายเป็นคนใจดี ใช่ ตอนนี้ก็จะพาคุณยายกับพี่วันดีออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ พ่อควานจะเอาออกไปข้างนอกนะคะ ก็อยู่แต่น้องต๊อกแต๊กนะคะ ก็จะอยู่บ้าน เพราะว่าเอาไปเดินเล่นออกกำลังกายข้างนอกสักบ่าย บ่ายๆเราก็เอามาเข้าร่มเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาก็มาเจอกองทรายนะคะ ผ่านไปไม่ได้ต้องเล่นทรายก่อนนะคะ เพราะว่าทรายนี่น่าเล่นเหลือเกิน กองทรายนี่เป็นของชอบอะไรที่ชอบนะคะ ทั้งช้างทั้งเด็ก ไม่ว่าคนหรือว่าเด็กนะคะ ก็จะชอบ นี่คุณยาย คุณยายเล่นอย่าง ต๊อกแต๊ก ผมตั้งเลย เฮ้อ เฮ้อ ดูผม ได้เล่นทรายแล้วผมตั้งเลยนะคะ ขนตั้งเลย ต๊อกแต๊กเอ้ย จึบ พี่วันดี พี่วันดีไม่รู้จะลงตรงไหนนะคะ น้องก็จองแล้ว จองพื้นที่แล้ว เอาเกลียให้ยายแล้ว วันดี ถูเสาทำไม เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปมุดอยู่ข้างในของพี่สาวแล้วนะคะ เอ๊ะ ไม่ได้ทำอะไรนะ จะกินแต่นมยายอย่างเดียวเด้ ตอกแตก เอ๊ะ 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 ดูตูดใคร เอ๊ะ เอ๊ะ ตูดพี่วันดี อ่ะ พอละบอ จะไปแล้ว จะไปแล้ว คุณยายจะไป ไอ้เจ๊หวะ ค่ะ ฝากติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์ของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ รักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ นะคะ สวัสดีค่ะ